สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับคลิปตอบคำถามนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์ถามผม ผลตอบรับที่ได้ก็คือคอมเมนต์กันค่อนข้างเยอะนะครับ ถามผมมาเยอะมาก ผมก็ไม่สามารถเอามาตอบในคลิปนี้ได้หมด คำถามไหนที่ผมไม่ได้เอามาตอบในคลิป เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์ตอบทีหลังนะครับ หลังจากลงคลิปนี้ โอเคครับ งั้นเราก็ไปดูกันเลยครับว่ามีคำถามอะไรกันบ้าง คำถามที่หนึ่งจากน้องชาโลเมพล สมุทรสารถามว่าเซมไปไม่ทราบว่าเรื่องนิจิโรเดย์มีต่อไหมครับ มันค้างคาใจนะ ที่มันไม่ไม่ชัดเจน <laughs> แหมเขียนชัดเจน ตั้งแต่ที่ผมแนะนำไปเนี่ย แนะนำเรื่องนิจิโรเดย์ไปเนี่ย มีหลายคนเข้ามาถามเยอะมากบอกว่าพี่ครับ จะมีซีซั่นสองไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครจะไปรู้ล่ะ แต่ในใจของผมเนี่ยอยากให้มันมีมากๆเลย คือมันก็อย่างที่น้องเขาบอกมันไม่ชัดเจน คือนัสกิของเราก็ยังไม่ได้บอกรักกับแอนนาเลย มีแต่แค่แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ได้พูดคำว่ารักออกมาเลยอ่ะ มันยังฟินไม่สุดอ่ะ เออ มันก็อยากให้มีภาคสองใช่ไหม อันนี้ผมก็เข้าใจความรู้สึกนะ คำถามที่สองจากน้องบอลทวีทองถามว่าเซมไป Sword Art Online ภาคสองจะออกตอนไหนครับ ผมยังไม่ทียังไม่ดูทีครับ คือภาคสองเนี่ยมันออกไปนานแล้วนะ คือมันฉายจบไปแล้ว ไปหาดูได้เลยน้อง คำถามที่สามจากน้องคุณเกมเมอร์ถามว่า Team Anime เซมไป พี่มีแฟนยังครับ พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ อยู่จังหวัดไหน ผมยังไม่มีแฟนครับ ยังโสด แล้วก็อายุเท่าไหร่ ผมอายุสิบแปดปี เดี๋ยวก็จะสิบเก้าแล้ว อยู่จังหวัดไหน ตอนนี้อยู่ปทุมธานีครับ เรียนอยู่ที่มหาลัย คำถามที่สี่จากน้องโซดาคูถามว่า เซมไปพี่คิดว่าจะมีสักวันไหมที่พี่เลิกทำ channel แต่ทำไปเรื่อยๆก็ได้ให้กำลังใจครับ เพราะปกตินานๆไปพี่อาจจะท้อก็ได้ อ๋อ คือมันก็ถามว่าผมเคยรู้สึกท้อไหม ก็ไม่ท้อนะ อย่างตอนนี้ยังไม่รู้สึกท้ออะไรเลย แต่รู้สึกขี้เกียจไหม รู้สึกขี้เกียจครับ ก็คือการตัดต่อเนี่ยมันใช้เวลานาน คือผมอยากจะดูอนิเมะเข้าใจไหม แต่ผมต้องเอามาใช้เวลากับการตัดต่อประมาณสี่ชั่วโมง สามชั่วโมงแบบเนี้ย คือถ้าเป็นการแนะนำอนิเมะธรรมดาธรรมดาผมก็ตัดต่อแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงอะไรก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าการทำจัดสิบอันดับจัดอะไรแบบเนี้ย คืออันนั้นตัดต่อนานมากๆกว่าจะ render กว่าจะอะไรอีก คือใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงได้นะ คือสามชั่วโมงนี่บอกเลยว่าดูอนิเมะโอ้โหได้หลายตอนเลยนะ ประมาณ ห้าหก ตอนได้อะ โอ้โห คือแบบมันท้อไหมไม่ท้อแต่ขี้เกียจไหม ขี้เกียจครับ คำถามที่ห้าจากคุณไอซ่าชาแนล ถามว่าเซมไปทำไมถึงเสียงน่ารักแบบนี้เหรอคะ แล้วทำไมพี่ถึงตั้งชื่อช่องว่า Team Anime เหรอคะ อันนี้ผมก็เห็นหลายคนชมเสียงผมน่ารัก ผมก็รู้สึกโคตรดีใจแทบจะบิน แล้วก็ถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อ Team Anime ก็คือทีมเนี่ยเป็นชื่อเล่นของผมชื่อ Team Anime ก็คืออนิเมะไง ก็นั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรมากก็ Team Anime ก็ตามชื่อเลยชื่อเล่นชื่อทีม แล้วก็อนิเมะก็เหมือนเป็นการผมชอบดูอนิเมะนะเอออะไรประมาณนั้น คำถามที่หกจากน้องโอตาคุเด็กซ์บาร์ถามว่าเซมปายพี่เหนื่อยไหม ก็รู้สึกเหนื่อยไหมอ่ะ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แต่ ก็อย่างที่บอกครับผมอยากดูอนิเมะแล้วต้องมาใช้เวลากับการตัดต่อคือมันรู้สึกอยากดูอนิเมะจนทำให้รู้สึกขี้เกียจตัดต่อขี้เกียจทำอะไรขึ้นมา แต่ผมก็อยากมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูอยากจะมาแนะนำอนิเมะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเผื่อใครยังไม่ได้ดูเนี่ยแล้วคืออนิเมะไหนที่ผมชอบแล้วท่านผู้ชมไม่ได้ดูเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้ดูกันนะครับ เหมือนเรื่องที่ผมแนะนำไปอย่างเรื่องโมโมคุรินิจิโร่เดย์แล้วก็เรื่องสุตโตะไมการะสกิเดชิตะคนก็กลับมาคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพี่เรื่องนี้สนุกนะมาแนะนำใหม่อะไรผมก็รู้สึกแบบดีใจนะครับแบบเออเราได้แนะนำให้ท่านผู้ชมได้ไปดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกชอบด้วยแบบนี้ยิ่งทำให้ดีใจขึ้นไปใหญ่ก็ประมาณนี้แหละครับ คำถามที่เจ็ดจากคุณอนิเมะชาแนล ที เอช ที วี ถามว่าเซมไปอยากให้พี่ทำโปรเจกต์ภาคอนิเมะครับจะภาคนรกหรือภาคดีๆก็ได้ผมอยากให้พี่ทำนะอยากรู้ว่าพี่จะภาคสนุกไหมแล้วแต่พี่จะทำหรือไม่ทำ โอเคอันนี้ผมขอบอกเลยว่าผม ไม่ขอทำดีกว่าเพราะผม ไม่ใช่คนที่แบบคิดมุกเก่งอะไรแบบนั้นหรือเอามาพากอะไรผมพากไม่เก่งอ่ะผมไม่ใช่คนพากคือผมก็เห็นหลาย channel เขาทำการพากอนิเมะก็สามารถไปดู channel เหล่านั้นได้นะครับ นะอันนี้คือผมบอกเลยผมไม่ทำนะขอโทษที คำถามที่แปดจากคุณนนบาโลห้าห้าห้าถามว่าเซมไปรักลวงป่วนใจจะมีภาคต่อไหมครับคือรักลวงป่วนใจเนี่ยผมเหมือนเคยได้ยินใครพูดมาหรือว่าผมไปอ่านมาจากไหนก็ไม่รู้ผมเหมือนเขาจะเคยประกาศหรืออะไรเนี่ยแหละผมจำไม่ได้เหมือนเขาจะบอกว่ามันจะมีออกมาสี่ภาคด้วยกันแต่นี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมไปได้ยินมาจากไหนผมจำไม่ได้แล้วแต่เขาบอกว่าจะมีสี่ภาคด้วยกันอันนี้ก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่ามันจะมีออกมาไหมถ้ามีผมทำคลิปแน่นอนครับ เพราะผมก็ชอบเรื่องนี้เพราะตัวละครที่ผมชอบในเรื่องนี้เขาจะมีทีมหัวเหลืองอะไรใช่ไหมแต่ผมไม่มีอ่ะผมชอบซูกุมิเซชิโร่ครับคือหัวน้ำเงินนะถ้าใครไม่รู้ชื่อนะก็ผมชอบตัวละครตัวนี้มากๆเลยนะครับคำถามที่เก้าจากน้องการ์ตูนอนิเมะคือจิตใจ ถามว่าพี่คะพี่ที่จะมาทำ channel นี้พี่มีความคิดว่าจะให้ครบกี่ sub คือผมมีความคิดจะให้ครบกี่ซับ คือผม ไม่กังวลเรื่องซับอะไรหรอก ผมแค่อยากจะมาแบ่งปันข้อมูลที่ผมรู้เกี่ยวกับอนิเมะอะไรแบบเนี้ย เอ่อ คนจะได้รู้เยอะๆนะครับ ก็แค่นั้นแหละครับ เรื่องซับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ครบกี่ซับก็ได้ คำถามที่สิบจากน้องเอกลักษณ์สิงห์สม สิงห์สมหรือเปล่าเนี่ย เออ ใช่ พี่ชอบสาวอนิเมะผมสีอะไร เพราะอะไรครับ ผมชอบสาวอนิเมะผมสีฟ้ากับผมสีน้ำเงิน หรือว่าออกดำๆน้ำเงิน ดำๆม่วงๆอะไรแบบนั้นนะ เออ แถบแถบแม่สีแถบแถบเนี้ยแหละ แถบแถบสีน้ำเงินเนี่ยแหละ คือเพราะอะไรก็เพราะน่ารักอ่ะ คือเพราะน่ารักอ่ะ ตัวละครที่ผมดูมานี่น่ารักทุกคนเลยครับ ผมสีน้ำเงินกับผมสีฟ้า แล้วผมก็เป็นคนที่ชอบสีนี้มาตั้งแต่เด็กก็นั่นแหละ คำถามต่อมาจากคุณฮินานาวิเทนชิ ถามว่าเซมไปคิดว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นที่แทรกมากับอนิเมะมีผลต่อความคิดหรือกิจวัตรประจำวันของคนไทยในสมัยนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วอนาคตคิดว่าอนิเมะจะมีผลกระทบต่อสังคมไทยไหม ฮ่าฮ่า ถามเล่นๆ คือผมชอบคำถามนี้มากๆเลยนะ ถึงจะถามเล่นๆแต่ผมก็ชอบมากๆ คือเนี่ย เขาพูดถึงวัฒนธรรมของญี่ปุ่นที่มาแทรกกับอนิเมะเนี่ย มีผลต่อกิจวัตรประจำวัน คือผมว่ามีผลนะ คือเนี่ยผมดูอนิเมะแนวรักในโรงเรียนเนี่ย คือส่วนมากแนวรักโรแมนติก รักในโรงเรียนอะไรแบบนี้ มันก็จะมีวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมาแทรกอย่างพวกงานดอกไม้ไฟอะไรแบบเนี้ย คือทำให้แบบเรารู้สึกอยากจะไปเยี่ยมญี่ปุ่นใช่ไหม คือมันก็มีผลกับกิจวัตรประจำวันของคนไทยอยู่นะ ผมว่านะ สำหรับผมผมคิดนะ คือมันทำให้ผมแบบอยากจะไปอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ คือผมตอนนี้ผมคิดแล้วว่าอนาคตผมอยากจะไปทำงานที่ญี่ปุ่น คืออันนี้ก็เป็นความฝันนะ แต่ก็น่าจะเป็นจริงนะ <laughs> จะตั้งใจเลย เพราะว่าญี่ปุ่นเขาก็เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ก็บ้านเมืองเขาก็สะอาดน่าอยู่ ผมก็อยากจะไปเรียนรู้วัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะครับ จากที่ดูอนิเมะเนี่ย วัฒนธรรมของญี่ปุ่นในอนิเมะเนี่ยมันไม่ได้คิดมาเอง มันเป็นวัฒนธรรมจริงๆของญี่ปุ่นนั่นแหละที่อนิเมะเอามาให้ดูกัน ใครที่ดูอนิเมะพวกสายแบบต่อสู้อะไรมันจะไม่ค่อยให้ดูเกี่ยวกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่น แต่ใครที่ดูแนวแบบผมเนี่ย แนวโรแมนติก แนวรักในโรงเรียน แนวชีวิตประจำวันเนี่ย วัฒนธรรมของญี่ปุ่นมันจะแทรกเข้ามาเยอะมากในอนิเมะ อ่า แล้วก็คำถามต่อมาก็คืออนาคตจะมีผลกระทบต่อสังคมไทยไหม คืออันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ มันก็แล้วแต่นะ คือผมพูดเลยคำถามนี้ผมเห็นปุ๊บ เอาเลยกูเอาเลยคำถามนี้ เพราะว่าชอบมากๆ ถึงจะถามเล่นๆก็ ถือว่า อื้อหือ สุดยอดคำถามนี้ ให้สิบคะแนนเลยครับสำหรับคำถามนี้ คำถามต่อมาจากน้อง เอ เอฟ เอฟ Afternoon ถามว่าพี่จะเปิดหน้าไหมครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไว้ดูกันทีหลังนะครับ ไว้ค่อยเปิด คำถามต่อมาจากน้องสัตพรโอภาส ถามว่าพี่ได้ดูกาคุเซนยังเหรอครับ ถ้าพี่ดูแล้วพี่คิดว่าจะมีซีซั่นสามหรือเปล่าครับ ผมรู้นะทำไมพี่ถึงใช้คำว่าเซมไป เพราะอุตหะเซมไปใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า แหมรู้ดีจริงๆนะเนี่ย ถามว่าเคยดูไหม ผมเคยดูครับ จบทั้งสองซีซั่นแล้ว แล้วก็ชอบนะเรื่องนี้ผมชอบมากๆเลย ก็ผมชอบตัวละครชื่อซายะครับ หัวฟ้าไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรซาซามิยะซายะหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้ คือดูจบไปนานแล้วอะถามว่าจะมีซีซั่นสามไหม ที่จริงเนี่ยเนื้อเรื่องถ้าดูจากเนื้อเรื่องเนี่ยมันควรจะมีต่อนะ แต่ผมว่าเขาจะทำหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะยอดขายเนี่ย ยอดขายแผ่นยอดขายหนังสืออะไรมันก็ตกอะ คือคนก็ไม่ค่อยซื้อก็ไม่รู้จะทำอยู่หรือเปล่าอะ คำถามต่อมาจากคุณเนโกะอนิเมะคุณบอส ถามว่าเซมไปอนาคตอยากได้อนิเมะแนวไหน และคิดว่าตัวเองชอบแบบคนอื่นชอบกันหรือเปล่า งงคำถามตัวเอง ผมก็งงคำถามของคุณมากๆเลย <laughs> คืออนาคตอยากได้อนิเมะแบบไหน คือตอนนี้อนาคตเนี่ยผมอยากได้อนิเมะแบบโรแมนติกรักในโรงเรียน เพราะอนิเมะแนวเนี้ยตอนนี้ค่อนข้างหายากนะ หาดูยากนะ อย่างเรื่องคิมินิโทโดเกะ โทนาริโนไคบุสุคุง อะไรที่เป็นแนวๆเนี้ยมันจะหายากมากๆ คือส่วนมากเนี่ยในตอนเนี้ยอนิเมะในตอนนี้ที่เขาทำส่วนมากจะเน้นไปทางด้านฮาเลมอ่ะ คือฮาเลมจะเยอะมาก แต่ผมก็ไม่ได้เกี่ยงอะไร ผมก็ชอบดูแนวฮาเลม เพราะว่าดูแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายดีหลังจากดูโรแมนติกดราม่ามาแล้วมาดูฮาเลมมันก็จะผ่อนคลายใช่ไหม เออ นั่นแหละ แต่ผมอยากให้มีแนวโรแมนติกรักในโรงเรียน โรแมนติกคอมเมดี้อะไรเหมือนโรแมนติกดราม่าก็ได้ แต่ขอเป็นรักในโรงเรียนอ่ะ คือเนี่ยแหละที่ผมอยากได้ แล้วถามว่าตัวเองชอบแล้วคนอื่นจะชอบเหมือนผมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่คนชอบมันต้องมีแน่ อย่างน้อยมันต้องมีแน่คนที่ชอบแบบผมอะ เราก็อยู่กับคำถามสุดท้ายนะครับ จากน้องตั้งถามว่าเซมไปทำไมเมะใหม่ออกช้าจังอาทิตย์ละตอนเอง รอเรื่องมาซามุเนะคุงโนะรีเวนจ์ คือจะอนิเมะเก่าหรืออนิเมะใหม่มันก็ออกอาทิตย์ละตอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ก็คือมันอาทิตย์ละตอนนั่นแหละมันก็ถูกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อนิเมะมันก็เป็นแบบนี้แหละ คือบางเรื่องอาจจะแบบมาอาทิตย์ละสองตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แต่โดยมาตรฐานโดยปกติแล้วอะอนิเมะมันก็จะออกแบบนี้แหละอาทิตย์ละตอนนะ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับตอบคำถามในครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มามากๆเลย คนคอมเมนต์นี่ก็เยอะค่อนข้างเยอะเลย ผมก็เอามาตอบในคลิปไม่หมดหรอก แต่ผมจะไปจะไปตอบทีหลังนะ จะไปพิมพ์ตอบทีหลัง แต่ถ้าสำหรับคำถามไหนที่ผมพลาดไปก็ขออภัยด้วย พอดีมันไม่เห็นน่ะ คือคอมเมนต์มันเยอะจนทำให้พลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
I wanna be with you 描いたあの日の未来が今ここにあるのはそうあなたとだから。 I wanna live with you 二人が出会えた奇跡にありがとうありがとう I love you.